สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับผม มาชมการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์พัดลมนะครับผม พัดลมตัวนี้เป็นยี่ห้อ hatari นะครับผม เป็นพัดลมโรงงานนะครับ อาการหลักๆนะครับ ส่วนมากพัดลมก็จะมีปัญหาอยู่ที่คาปาซิเตอร์เสื่อมนะครับ เนื่องจากการใช้งานนานๆนะครับ ประการที่2ก็จะเป็นลูกปืนหรือว่าบูชนะครับผม ตัวนี้อาการนะครับผม ก็คือเปิดแล้วไม่แรงนะครับผม ก็ให้เราไขน็อตขันน็อตออกนะครับ น็อตฝาครอบนะครับผม ตัวนี้จะขันแค่น็อตไขควงแฉกตัวเดียวนะครับ ก็สามารถเอาฝาครอบตะแกรงออกแล้วนะครับ มาดูกันครับว่า ลมมันเป็นยังไงนะครับผม สำหรับทุกท่านที่กำลังชมวิดีโออยู่นะครับ จะไม่สามารถ สัมผัสความแรงหรือว่ารู้สึกว่ามันช้าหรือมันเร็วยังไงนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดผ่านวิดีโอออกมานะครับ ไม่สามารถรับชมบรรยากาศหรือว่าความรู้สึกได้นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ตอนซื้อมาทีแรกนะครับ มันจะแรงมากเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเป็นพัดลมแบบตั้งพื้นแบบโรงงานนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับ หลักๆนะครับ อาการแบบนี้ก็ต้องให้เราเช็คก่อนนะครับว่ามันเสียที่คาปาซิเตอร์หรือว่าบูชลูกปืนนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับผมอาการเสียจากคาปาซิเตอร์นะครับผมก็เวลาเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ได้เสียบปลั๊กหรือว่ากดพัดลมไว้ ให้เราเอามือหมุนนะครับ เอามือหมุนดูนะครับว่ามันลื่นไหมนะครับผมมันทิศทางการหมุนมันเลื่อนสะดวกดีหรือเปล่านะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับผมก็ให้สันนิษฐานว่าคาปาซิเตอร์มันเสื่อมนะครับ ก็ให้ถอดออกมาวัดหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่เลยนะครับผม ตัวหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ 20-30 นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับผม ก็ให้ทำการไขน็อตตูดออกก่อนนะครับ จะเป็นไขควงแฉกนะครับตัวนี้ ในที่นี้ผมจะไขตัวล็อกออกก่อนนะครับผม สำหรับการขันน็อตก็คงไม่ยากนะครับผม เดี๋ยว จะข้ามไปที่การ ถอดคาปาซิเตอร์กันเลยนะครับผม เมื่อทำการถอดฝาออกแล้วนะครับผมก็จะเจอกับ คาปาซิเตอร์นะครับผม คาปาซิเตอร์ก็เป็นตัวที่ ไว้เก็บประจุไฟนะครับสำหรับการสตาร์ทมอเตอร์ครั้งแรกนะครับผม ตัวมันเองก็จะทำหน้าที่คล้ายๆแบตเตอรี่นะครับผม ก็ให้ขันออกมาก่อนนะครับผม เพื่อออกมาวัดหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่นะครับผม เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าค่าความจุแล้วก็ ค่าแรงดันนะครับ ตัวนี้ 3.5 ไมโครนะครับ บวกลบ 5% นะครับผม แล้วก็แรงดันอยู่ที่ 450 โวลต์นะครับผม ก็ให้เราหาความจุเท่าเดิมนะครับผม แล้วก็ ทนโวลต์ได้เท่าเดิมนะครับ มาเปลี่ยนนะครับผม เมื่อทำการถอดออกมาแล้วนะครับผม ก็ไปซื้ออะไหล่มาเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นค่าเท่าเดิมนะครับ ดูจากแพ็กเกจก็ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับกับพัดลมพวกนี้นะครับ เพราะว่าคาปาซิเตอร์จะติดอยู่ด้านหลังนะครับ ต้องหาแพ็กเกจหรือว่า ตัวที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แต่ค่าความจุนั้นให้ได้ตรงกับตัวเดิมนะครับผม ก็ให้เราทำการ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ มันใส่น็อตไม่ได้นะครับ ต้องใช้ cable tie นะครับในการรัดไว้นะครับ ผมจะทำการต่อสายไฟก่อนนะครับผม ในที่นี้นะครับผมก็จะใช้ตะกั่วในการ บัดกรีนะครับผม ขั้นตอนหรือว่าวิธีต้อง เป็นช่างพอสมควรนะครับ แล้วก็หาผ้าปิดจมูกนะครับในการ ป้องกันอายระเหยจากสารตะกั่วนะครับผม ถ้าใครไม่ถนัดนะครับ ก็ให้ ช่างหรือ ผู้ที่ทำได้นะครับทำให้นะครับผม แต่ผมว่ามันไม่ยากนะครับ การบัดกรีนะครับ ให้เรา บัดกรีโดยการละลายตะกั่วไปที่ชิ้นงานก่อนนะครับ ทั้งฝั่งของคาปาซิเตอร์แล้วก็ ตัวสายไฟนะครับ เพื่อเป็นการล่อ ให้มันบัดกรีง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันความร้อนนะครับผมทนความร้อน ปกติจะใช้แค่ ท่อหดนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับผม ก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับผม เมื่อประกอบคาปาซิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ให้ทำการ ขันฝาด้านหลังเข้าเหมือนเดิมนะครับผม ให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบดูสายไฟข้างในนะครับ ว่าไม่มี ไปเกี่ยวหรือไปโดนกับ ตัวทุ่นหรือว่ามอเตอร์นะครับผม เมื่อประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้ทำการลองดูนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ คาปาซิเตอร์ตัวนี้ที่ซื้อมานะครับใช้ได้นะครับผม เกียร์หนึ่งนี่แรงอย่างใจเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอขอบคุณครับ